เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนเงาเงาเงารอก่อน ขึ้นละขึ้นละ ไม่นะน่าจะโดนแล้วนัดเนี้ย โดนนัดนี้โดน โดนสิ ตัวใหญ่ด้วยนะไอ้นินอ่ะอุ้ยอุ้ย เป็นไงครับ ไอช่อนหลาม สุดยอด สีน้ำแปลกๆนะเฮ้ยปลาม้วนตัวไปเลยนะ โอ้สวัสดีครับสวัสดีนะทุกท่านนะครับเอกคนบนดอยเนาะเจอกันอีกแล้วนะฮะกับในคู เอ้ยไม่ใช่ดิในคลองคู คลิปนี้ออกแต่เช้าเนาะ หมายเดิมนะหมายโค้งที่เราเคยยิงปลานิลกับปลาช่อนได้ แต่เฮ้ยปลาอะไรวะนะ แต่งวดก่อนนะงวดที่แล้วกว่าจะมาตรงนี้ได้มันสายแล้วนะวันนี้ก็เลยออกแต่เช้าเลย นี่บรรยากาศยามเช้าๆนะริมคลอง ก็ สวยงามเนาะ <laughs> หาละขึ้นปืนเนาะเดี๋ยวเดินเลาะกันดีกว่า มันต้องมีตัวนะครับเมื่อกี้เห็นหมุนจากตรงนี้ออกไปตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่าปลาอะไร โอ้โห ไม่ไหวที่จะดึงยางใหม่นะครับ ต้องนั่งลงและยันเนาะ แบบนี้ก็เป็นวิธีขึ้นยางอีกวิธีหนึ่งนะครับนานาก็เอาไปใช้กันได้เด้อ ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับนี่นะครับ ขึ้นง่ายนะครับ เอาแล้วครับเดินเลาะริมคลองกันดีกว่าย่องๆเอา ปลาอะไรมันโดดจอม ปลาอะไรมันเข้ามาตรงนี้วะ เดี๋ยวไม่ต้องโผล่หัวไอ้สัตว์ เดี๋ยวมันต้องโผล่หัว ยวบยวบยวบ แม่นี่ เสียงอะไรดังแพรด <laughs> แต่โดนปลา ช่อนนะน่าจะเป็นในช่อนใหญ่อยู่ ดูหน้าหน่อยดิเป็นยังไงวะ หน้าหน่อยดิ โอ้ยช่อน โอ้ โห กลางลำเลยนะเนี่ย ป๊อดปลาช่อน เบลอเลย โลกว่าครับ โอ้ย สวยงาม เห็นมันไล่ปลาเล็กกระโดดอยู่ ป๊อด โอ้โห ดูตัว เดี๋ยวอย่าเพิ่งดิ้นโชว์ก่อน มาอีกนะครับป๊อดเข้ากลางลำตัว เบลอเลย โลกว่าครับ นั่นแหละพี่หาแถวๆนั้นน่ะเดี๋ยวก็ขึ้น หนุ่มขวามือพี่หนุ่มเห็นไหมฉายามาที่พี่นั่งเลยอ่ะพี่ไม่ได้ขึ้นปืนปานิน นั่นแหละไม่โดนมั้งน่ะโดนมา โอ้มันปืนก็ไม่ได้ขึ้นแล้วขึ้นไปตรงเนี้ย ตัวใหญ่นะน่ะโดนไปโลเรา <laughs> เล่นไปน่ะ เล็งต่ำหน่อยดิเมื่อกี้ลูกดอกขึ้นสูงนะข้ามหลังปลานั่นน่ะ เล็งต่ำลงอีกนิดนึง ข้ามหลัง เฉียดไปนิดเดียว ต่ำลงอีกนิดนึงสักนิ้วนึงอะเรียบร้อย ขึ้นอีกตัวละเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ขอเอาวะที่6นี่เหรอวะ โอ้ยน้องไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นอ่ะพี่เอกมันเงาเงาอ่ะ เดี๋ยวรอก่อนเงาเงาเงารอก่อน ขึ้นละ ไม่นะน่าจะโดนแล้วนัดเนี้ย โดนนัดนี้โดนสิ ตัวใหญ่ด้วยนะไอ้นินอ่ะอุ้ย อุ้ยตัวใหญ่พี่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ปนิน โหแล้วก็ กิ่งไม้เยอะมากเลย อะไรวะเนี่ย สังป่าอะไรวะเนี่ย มาดิอย่าขาดนะเว้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มันสังไงอะ ห่วย โอ้โห ว้ายเปียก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  เดี๋ยวกันว่าใหญ่ไหม ไหนว่าปลาจะไม่เจอปลาเลย ป๊อดโคตรปลานิล โอ้โห ป๊อด ดูครับ โลครึ่งเลยมั้งเนี่ย โคตรปลานิล สรุปได้แค่2ตัวนะครับ <laughs> 2ตัวก็รอกับ3โลเนาะปลานิลโลครึ่งไอ้นี่โลกว่า เดี๋ยวแปรรูปแล้วเนาะ ปลาช่อนนี่ผมจะเอาทำปลาช่อนหลามให้กินนะครับเดี๋ยวตามดูกันว่าทำยังไงเนาะเพราะว่าอยากกินมานานแล้วนะครับหลามปลาช่อนเนี่ยไม่ได้กินนานมากแล้ว เดี๋ยวจะทำเมนูให้ดูเนาะนี่ครับเครื่องปรุงฮะ นี่ ดูกันเอาเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะฮะอยากจะทำก็แคปรูปไว้เนาะแคปหน้าจอไว้จะได้รู้ว่ามีเครื่องปรุงอะไรบ้างฮะเราจะเอาทุกอย่างเนี่ยใส่ครกตำก่อนเนาะอันดับแรกนะครับ2ตัวนะฮะวันนี้ ปลานิล1ช่อน1ปลานิลนะโคตรปลานิลเลยนะฮะ นี่ใส่ครกก่อน เสียเวลา ใส่แม่งทีเดียวเลยดีกว่า ทีนี้ก็ กินข้าวตะบันละ ตำแค่พอหยาบๆเนาะนี่นะฮะแล้วก็หมักกับตัวปลาครับ เฮ้ย หมักทิ้งไว้15 ปีนะครับ <laughs> จริงๆอ่ะไม้ไผ่นะเขาต้องเป็นไม้ไผ่สดเนาะแต่ที่นี่ไม่มีนะ จริงๆอันนี้มันก็สดนะตอนตัดมาแรกๆมันสดนะครับแต่พอเอามาวางทิ้งไว้แล้วมันก็แห้งเฉยเลย อันนี้ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันโอเคครับทีนี้ก็นั่งรอนะครับ ทำได้แค่รอเนาะ
รออีก15 ปี ไม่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 
บาสุก้าไฟลุก มาดูกันครับว่าอร่อยไหม
โอ้ยกลิ่นหอมมากเลย
ติชโอ้ย เย้ายวนเย้ายวนหอมฉุยเลยอ่ะ <laughs> ทีนี้จะผ่ายังไงล่ะเดี๋ยวคิดวิธีผ่าก่อน อ๋อเขาผ่ากันอย่างนี้ ผ่ากันอย่างนี้เดี๋ยว อย่างนี้ เป็นไงครับ ไอช่อนหลาม สุดยอดอร่อยจริงๆขอบอกกว่าจะกินได้นี่นานน่าดูเลยนะ แค่นี้ทิ้งใส่ไฟไว้ สวยงามครับผม มาครับ กินด้วยกันเดี๋ยวจะชิมดูว่าอร่อยไหมเนาะนี่ดูเนื้อดูเนื้อ ป๊อด สุดยอดครับนานแล้วนะผมไม่ได้กินอร่อยมากครับเป็นเมนูแปลกๆอีกเมนูนึงเนาะ ได้ปลามาก็ลองมาทำกันดูครับนานๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับนั่งดูกันจนจบคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลากันด้วยปลาหลามอ่ะเดี๋ยวผมขออร่อยกับปลาหลามก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เปิดกระดิ่งนะเนาะ เป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปนะครับสนใจแว่นยิงปลาลูกดอกยิงปลาก็ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม นะครับสวัสดีครับ อร่อยอร่อยอร่อย <laughs>